เอาแล้วครับผมขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาจัด tier list ตัวละคร Skibidi Toilet นะครับทั้ง 44 รูปแบบนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยอยู่ใน tier ไหนกันบ้างนะครับผมก็จะ จัด tier list ตามความคิดของผมเองเลยนะก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับแล้วก็รูปใน tier list นะครับก็ถ้าใครอยากเล่นนะครับก็สามารถไปเล่นได้นะพิมพ์ว่า Skibidi Toilet วงเล็บเปิด ChaPeachPan นะครับทุกคนก็สามารถไปเล่นกันได้นะทุกคนมีทั้ง 44 รูปแบบนะครับแล้วก็ใครที่ยังสงสัยนะครับว่าไอ้ 44 รูปแบบเนี่ยมาจากไหนนะครับมาจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำไว้นะครับคือแนะนำตัว Skibidi Toilet ทั้ง 44 รูปแบบนะตั้งแต่ EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 50 นะทุกคน ก็ผมก็จะเอาตัวละครจากที่ผมทำคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับเอามาใส่ใน tier list ในครั้งนี้นะทุกคน ก็ถ้าตกหล่นตัวไหนไปก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับก็ตอนแรกนะเว้ยผมก็อัดมาแล้ว1คลิปนะทุกคนก็ตอนแรกก็กะจะตัดคลิปนั้นเลยนะแต่พอผมมาฟังตัวเองพูดตอนตีสองตีสามทุกคนแม่งพูดวกไปวนมาผมก็เลยต้องมาอัดใหม่นะทุกคน <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มตัวละครที่ 1 กันเลยนะครับไปตัวที่1นะครับ normal skibidi toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 1 นะมีส่วนสูงอยู่ที่ 0.75 เมตรนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะก็โผล่มาบาง EP นะครับหลังๆนะครับก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็มีถ้าความสามารถพิเศษของมันมันก็เป็นโถส้วมธรรมดานี่แหละทุกคนแล้วก็พลังโจมตีแล้วก็พลังชีวิตก็ไม่ค่อยเยอะมากสักเท่าไหร่นะก็แบบถ้าเจอ Cameraman สักตัวหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะตัวนี้สำหรับ normal skibidi toilet นะครับ เจ้าตัวนี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier B ไปแล้วกันนะครับก็เจ้าตัวนี้ที่ผมไม่ tier B ก็เพราะว่ามันกลางๆแล้วกันนะทุกคนไม่ได้เก่งมากไม่ได้กากมากอะไรประมาณนี้นะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับตัวที่2นะครับ Urinal Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่2นะแล้วก็ไม่โผล่มาอีกเลยนะทุกคนมีส่วนสูงอยู่ที่ 0.7 เมตรนะทุกคนไอตัวเนี้ยมันโผล่มาแค่ EP เดียวนะทุกคนแล้วก็แค่โผล่มาแค่ร้องเพลงเฉยๆนะผมยังไม่เห็นความสามารถของมันเลยนะผมก็จะให้อยู่ที่ tier D ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็มีขนาดที่เล็กนะทุกคนแล้วก็ ยังไม่เห็นความสามารถนะทุกคนผมก็ให้ tier D ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Urinal Skibidi Toilet นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวละคร ที่ 3 กันเลยครับตัวที่ 3 นะครับ Giant Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 3 นะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 9.8 เมตรเลยนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมก็ก้ำกึ่งมากเลยนะครับ ระหว่าง A กับ B นะทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะ แต่ก็ไม่มีจุดเด่นอะไรเลยนะครับ นอกจากความ ใหญ่โตนะทุกคน เจ้าตัวนี้ผมเดี๋ยวก่อนผมจะให้อยู่ที่ tier A แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเลยนะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 9.8 เมตรเลย แต่พวก Giant Cameraman หรือว่า Speakerman เนี่ยมีส่วนสูงอยู่ที่ 10 เมตรกว่าๆนะทุกคน ก็ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ มันตัวใหญ่อะทุกคน <laughs> เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เราไปดูตัวละครต่อไปแล้วครับ ตัวที่ 4 นะครับ Medium Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 4 นะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ 3 เมตรนะทุกคน ก็สำหรับเจ้านี้ก็ มีผมว่ามันก็คล้ายๆกับ normal skibidi toilet นะครับผมก็จะให้อยู่ที่ tier B ไปแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าส่วนสูงก็ห่างกันออกมาแค่ 2-3 เมตรเองนะทุกคน เออ ก็น่าจะไม่ค่อยต่างกันมากนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเราไปดูตัวละครต่อไปแล้วครับ ตัวที่ 5 นะครับ Mini Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 4 นะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มีส่วนสูงที่ต่ำมากๆเลยนะครับ แค่ 0.2 เมตรเองนะ แล้วก็ไม่มีพลังอะไรพิเศษเลยนะทุกคน ก็สำหรับเจ้านี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier D ไปแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเจ้า Mini Skibidi Toilet เนี่ย ถ้าเจอแบบ Cameraman แบบตัวปกติเนี่ย ผมว่าน่าจะโดนเหยียบตายหรือไม่ก็โดนเตะตายอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าตัวมันเล็กมากๆเลยนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวละครต่อไปนะครับ Flying Giant Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 5 นะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 7.5 เมตรเลยนะทุกคน ก็เจ้าตัวนี้นะ ผมว่าผมจะให้อยู่ที่ tier A ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมีขนาดที่ใหญ่ยังไม่พอนะครับ ยังสามารถบินได้อีกนะ แล้วก็มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือสามารถปล่อยโดรนออกจากปากได้นะทุกคน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เก่งพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวก็เปรียบเทียบนะครับฮอปกติกับตัวของมันนะ โอ้โห ต่างกันลิบลับเลยนะทุกคน ก็สำหรับตัวนี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier A ไปแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 7 นะครับ Drone Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 5 นะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมว่าผมจะให้อยู่ที่ tier B ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีคุณสมบัติคือมันสามารถบินได้นะ แล้วก็มีขนาดตัวที่ใหญ่กว่า normal skibidi toilet อีกนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 8 นะครับ DJ Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 6 นะ แล้วก็ไม่โผล่มาอีกเลยนะทุกคน มีส่วนสูงอยู่ที่ 0.63 เมตรนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ มันโผล่มาแค่ EP เดียวอะแล้วก็มันโผล่มาแบบร้องเพลงอะทุกคน ร้องเพลงรีมิกอะเออ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะ แล้วก็มีขนาดตัวที่น้อยกว่า normal skibidi toilet อีกนะ แต่ผมว่าผมจะให้อยู่ที่ tier C ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีคุณสมบัติ ผมว่าในอนาคตอะผมว่าตัวนี้ต้องกลับมาอีกว่ะ แบบเป็นตัวที่แบบใช้คลื่นเสียงโจมตีใส่เหล่า Cameraman อะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ทุกคน เพราะว่ามันโผล่มาแค่ EP เดียวอยู่นะตอนนี้ แต่ตอนนี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier C ไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าในอนาคตมาก็อาจ ถ้าในอนาคตมันกลับมาอีกผมก็อาจจะขยับ tier ให้มันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค เราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 9 นะครับ G-Man Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 7 นะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 36 เมตรเลยนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็เป็น key man หรือว่า last boss ของเรา Skibidi Toilet นะทุกคน ผมก็จะให้อยู่ที่ tier S ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นร่าง Mega นะทุกคน ถ้าเป็นร่าง Mega เนี่ยผมให้ S พัดเลยแน่นอนนะครับทุกคนสำหรับตัวนี้ แต่ตอนเนี้ยมันยังแบบเป็นโถส้วมธรรมดาที่มีคุณสมบัติแข็งแกร่ง ฉลาด แล้วก็สามารถยิงเลเซอร์ที่ตาได้นะ ผมก็จะให้อยู่ที่ tier S ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ G-Man Skibidi Toilet นะ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปแล้วครับ ตัวที่ 10 นะครับ Police Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 9 นะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 0.7 เมตรนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ มันก็คล้ายๆกับ normal Skibidi Toilet เลยนะ แต่มันแค่เป็นตำรวจอะทุกคน <laughs> เออ ประมาณนั้นนะ เพราะว่าใน EP ของมันเนี่ยก็ ก็ไม่ได้โชว์อะไรมากนะทุกคน โอเค ผมก็จะให้อยู่ที่ tier B ไปแล้วกันนะครับ โอเค ไปเราไปดูตัวละครต่อไปแล้วครับ ตัวที่ 11 นะครับ Holy Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 10 นะ แล้วก็ถูกจัดการลงโดยฝีมือ Camera Man นะครับใน EP ที่ 10 เช่นเดียวกันนะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ 4.5 เมตรแล้วทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถึงแม้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่แล้วก็มีความเร็วที่สูงพอสมควรนะ แต่มันโดนจัดการง่ายไปหน่อยนะทุกคน ผมก็จะให้อยู่ที่ tier B ไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามันแบบโผล่มาหลาย EP หน่อยแล้วก็แบบโซแล้วกู <laughs> โชว์ผลงานอะไรหน่อยนะทุกคนผมจะให้อยู่ที่ tier A เลยสำหรับตัวนี้ แต่มันโดนจัดการแค่ EP เดียวนะ แล้วก็โดยฝีมือของ Cameraman ด้วยนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่2นะครับ Triple Giant Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 11 นะ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 19 นะครับ ด้วยฝีมือ Titan Cameraman นะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ 13.7 เมตรเลยนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็มีส่วนสูงที่สูงพอสมควรเลยนะครับทุกคน แล้วก็แบบมีถึง 3 หัวทุกคน ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งพอสมควรนะครับ ผมจะให้อยู่ที่ tier A ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าขนาดตัวที่ใหญ่กว่า Giant Skibidi Toilet ธรรมดาถึง 2 เท่าเลยนะ เอ้ยไม่ถึง 2 เท่าดิ เออเกือบมันจะ 2 เท่าได้ไงวะ <laughs> ก็สูงขึ้นมากว่า Giant Skibidi Toilet นะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เราดูตัวละครต่อไปแล้วครับ ตัวที่ 13 นะครับ Giant Rocket Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 14 นะ แล้วก็พลีชีพตัวเองใน EP ที่ 20 นะครับ โดยการพุ่งชนใส่ Titan Cameraman นะครับทำให้ Titan Cameraman เนี่ยแขนขาดเลยนะทุกคน ก็ถือว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่เก่งพอสมควรนะครับ เพราะว่าใน EP ที่เปิดของมันเนี่ย มันสามารถจัดการ Giant Cameraman แล้วก็ Cameraman ปกติได้แบบโอ้โหได้แบบหลายตัวพอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier A ไปแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับโอเคเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 14 นะครับ Hat Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 15 นะครับแล้วก็ไม่โผล่มาอีกเลยนะทุกคนมีส่วนสูงอยู่ที่ 0.7 เมตรนะทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะมันก็คล้ายๆกับ normal Skibidi Toilet นะเลยนะครับแต่แค่มีความเร็วแล้วก็ใส่หมวกนะทุกคน ผมก็จะให้อยู่ที่ tier B ไปแล้วกันนะครับโอเคสำหรับเจ้าตัว Hat Skibidi Toilet นี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 15 นะครับ Spy Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 16 นะครับแล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 16 นะครับก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะมีส่วนสูงอยู่ที่ 0.6 เมตรนะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะก็ถูกสร้างโดยฝีมือของ Cameraman นะทุกคนก็เอาไว้สอดแนมนะทุกคนแต่น้องไม่เนียนนะทุกคนก็เลยโดนจับได้นะครับก็ทำให้น้องตายใน EP ที่ 16 เลยนะครับก็สำหรับเจ้าตัวนี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier D ไปแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมาแค่ EP เดียวนะครับแล้วก็ไม่เนียนด้วยนะทุกคน <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคเราดูตัวละครต่อไปเลยครับตัวที่ 16 นะครับ Spider Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 17 นะทุกคนมีส่วนสูงอยู่ที่ 4.8 เมตรนะทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะมีความสามารถคือมันสามารถไต่ตึกได้นะครับแล้วก็มีส่วนสูงที่สูงพอสมควรเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ผมจะให้อยู่ที่อุ้ยตัวนี้ก็ก้ำกึ่งอีกแล้วว่ะระหว่าง A กับ B ว่ะทุกคน <laughs> ตัดสินใจยากจังงั้นผมจะให้อยู่ที่ tier A แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Spider Skibidi Toilet นะ เพราะว่ามันสามารถไต่ตึกได้เว้ยทุกคน แล้วก็ขนาดตัวที่ใหญ่พอสมควรนะครับ 4.8 เมตรเลยนะทุกคน โอเค ผมให้อยู่ที่ tier A แล้วกันนะครับ โอเคเราดูตัวละครต่อไปนะครับ ตัวที่ 17 นะครับ Camouflage Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 18 นะ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 18 ด้วยครับ ด้วยฝีมือ Titan Cameraman นะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็มีส่วนสูงอยู่ที่ 5.4 เมตรเลยนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถ้ามันโผล่มาหลาย EP หน่อยผมจะให้อยู่ที่ tier S เลย เพราะว่าความเร็วของมันเนี่ยสูงพอสมควรเลยนะทุกคน แต่นี่มันโผล่มาแค่ EP เดียวอ่ะ แล้วก็ถูกจัดการลงอ่ะทุกคน ผมจะให้อยู่ที่ tier A ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ Camouflage Skibidi Toilet นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปนะครับ ตัวที่ 18 นะครับ Hydra Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 22 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 24 นะครับ ด้วยฝีมือของ Speaker Man นะครับ งั้นผมจะให้อยู่ที่ tier B แล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยผมว่ามันโดนจัดการง่ายไปหน่อยทุกคน มันโดน Speaker Man เนี่ยกดชักโครกตายนะทุกคน ถึงแม้จะมี 5 หัวนะ แต่ก็ตายนะครับด้วยฝีมือ Speaker Man แค่ตัวเดียวนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 19 นะครับ Robber Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 26 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 26 นะครับ ด้วยฝีมือ Titan Speakerman นะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ 19.8 เมตรเลยนะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ มีความถึกที่สูงมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้โดน Speakerman ยิงแล้วก็โดน Titan Speakerman เนี่ยต่อยก็แล้วนะครับ ยิงปืนก็แล้วก็ยังไม่ตายนะทุกคนจน Titan Speakerman เนี่ยถึงก็ต้องกดชักโครกเลยนะครับทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ผมจะให้อยู่ที่ tier A เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรให้น่ากังขานะครับสำหรับตัวนี้ถ้ามันโผล่มาหลาย EP หน่อยก็น่าจะอยู่ที่ tier S เลยนะ เพราะว่าความถึกของมันนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 20 นะครับ Black Hat Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 28 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 28 นะครับ ด้วยฝีมือ Titan Speakerman นะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 10.5 เมตรนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมจะให้อยู่ที่ tier B แล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมันเป็นผมว่ามันยังกลางๆอยู่อะทุกคนสำหรับตัวนี้ เพราะว่ามันโดน Titan Speakerman ตบแค่รอบเดียวก็คือตายนะทุกคนถึงแม้จะมี jetpack ก็ตามนะทุกคน ตอนแรกนึกว่าจะขึ้นไปสู้แบบสักพักนะทุกคน อันนี้แม่งไม่ได้สู้เลยทุกคนโดนตบทีเดียวตายเลยทุกคน <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 21 นะครับ Green Cheese Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 29 นะครับ แล้วก็ไม่โผล่มาอีกเลยนะ ผมคิดว่าเจ้าตัวเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันโผล่มาแน่นอนนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมีความเร็วแล้วก็พลังโจมตีที่สูงมากๆเลยทุกคน มันสามารถพุ่งชนใส่ Giant Speakerman แล้วก็ Cameraman ปกติเนี่ยแค่one shot ทุกคนคือทุกคนหัวขาดหมดเลยทุกคน เออก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับถึงแม้จะมีขนาดตัวที่เล็กนะ ผมจะให้อยู่ที่ tier S ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Glitchy Skibidi Toilet นะ เพราะว่ามันโจมตีใส่เหล่า Cameraman Speakerman Giant อะไรประมาณเนี้ยแม่งแค่รอบเดียวคือตายหมดเลยทุกคน โอ้โห คือตัวนี้คือโหดมากๆเลยนะครับ ในอนาคตผมว่าตัวนี้กลับมาแน่นอนในร่างอัปเกรดนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 22 นะครับ Parasite Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 30 นะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะก็ถูกสร้างมาด้วยฝีมือของดร Skibidi Toilet นะครับ แต่เจ้าดร Skibidi Toilet เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกันตัวต่อไปนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมว่ามันเป็นตัวที่เก่งพอสมควรนะทุกคน เพราะว่ามันสามารถควบคุม Titan Speakerman ได้เลยนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะครับ ผมจะให้อยู่ที่tier S ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Parasite Skibidi Toilet นะ แต่ถ้ามันไม่สามารถควบคุมตัวไหนได้เลยผมจะให้อยู่ที่tier C นะทุกคนเจ้าสำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ใน tier เนี่ยผมว่ามันถ้ามันควบคุมตัวแบบไททันได้ ผมว่ามันน่าจะเก่งพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคเราดูตัวละครต่อไปนะครับ ตัวที่ 23 นะครับ Doctor Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 30 นะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 13.3 เมตรนะทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย ก็ <laughs> ลิ้นพันก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมก็จะให้อยู่ที่tier S ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นตัวที่ฉลาดที่สุดในเหล่า Skibidi Toilet แล้วนะ คือมันเป็นตัวที่สร้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวที่สร้างสิ่งประดิษฐ์อะมาแบบมาต่อกรกับพวก Cameraman อะไรประมาณเนี่ย ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ฉลาดเป็นกฎนะทุกคน <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 24 นะครับ Giant Militant Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 32 นะ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 32 นะครับ ด้วยฝีมือ Titan Speaker Man นะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 20.5 เมตรนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ถ้ามันไม่โผล่มาแค่ EP เดียวนะ ผมจะให้อยู่ที่tier S เลย แต่นี่มันถูกจัดการลงใน EP เดียวนะทุกคน ผมก็จะให้อยู่ที่tier A ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมีเลเซอร์ที่ติดข้างตัวด้วยนะทุกคน แล้วก็มีความถึกที่เยอะพอสมควรนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Militant Skibidi Toilet นะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 25 นะครับ Militant Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 33 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 37 นะ โดยฝีมือ Giant Speaker Man นะทุกคน ก็เจ้าตัวนี้ก็มีส่วนสูงอยู่ที่ 5.5 เมตรนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็มีรูปลักษณ์ที่คล้ายๆกับคนเลยนะครับ มีแขน มีขา มีหัวนะ แล้วก็มีตัวเป็นโถส้วมนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมว่ามองว่ามันยังแบบกลางๆอยู่นะทุกคน ผมจะให้อยู่ที่tier B ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ไปเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 26 นะครับ Mega G-Man Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 38 นะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ 37 เมตรเลยนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็ไม่ต้องมีอะไรพูดถึงเลยนะครับ ผมจะให้อยู่ที่tier S พัดเลยนะครับ Overpower จัดๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นร่างอัปเกรดของ G-Man Skibidi Toilet นะครับ คือไปติด Jetpack มาแล้วก็ติดเลเซอร์ข้างตัวนะ แล้วก็ติดเกราะป้องกันตัวเองนะครับทุกคน โอ้โห คือเป็นอะไรที่แบบโหดมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค ก็สำหรับเจ้า Mega G-Man Skibidi Toilet ก็อยู่ที่tier S พัดไปแล้วกันนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปแล้วครับ ตัวที่ 27 นะครับ Jetpack Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 39 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 39 ด้วยฝีมือ TV Man แล้วก็ Camera Man นะทุกคน เจ้าตัวนี้มีส่วนสูงอยู่ที่ 1.6 เมตรนะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้เหรอ ผมจะให้อยู่ที่ tier B ไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย ผมว่าเจ้าตัวเนี่ยมันตายง่ายไปหน่อยว่ะทุกคน ผมขอให้อยู่ที่ tier B ไปแล้วกันนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 28 นะครับ Bad 3 Head นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 41 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 41 นะครับ ด้วยฝีมือ Titan TV Man นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวนี้ไปซวยอะไรมาเหมือนกันนะ ยังไม่เห็นศักยภาพของมันเลยนะครับ แต่ผมว่าเจ้าตัวเนี่ยมันมีศักยภาพ ผมว่าเจ้าตัวเนี่ยมันยังพอที่จะเก่งอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีส่วนสูงอยู่ที่ 2 เมตรเลยนะทุกคน ก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับ สูงกว่า normal skibidi toilet อีกนะ ผมจะให้อยู่ที่ tier C ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า สามหัวนี้นะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่ได้โชว์ศักยภาพอะไรนะทุกคน ถ้ามันโชว์เนี่ยผมอาจจะให้อยู่ที่ tier B ก็ได้นะ แต่อันนี้มันไม่ได้โชว์เพราะว่ามันซวยนะทุกคน มันไปเจอ Titan TV Man นะทุกคน โดนสะกดจิตทีตายเลยนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 29 นะครับ Clock Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 42 นะครับ มีส่วนสูงที่ 1.5 เมตรนะ ก็รูปลักษณ์ของเจ้าตัวนี้นะครับ จะมีแขนกลติดด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ ทุกคน สามารถยืดหดได้ตามความต้องการของมันนะครับ แล้วก็ถูกเย็บปากนะทุกคน โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมจะให้อยู่ที่ tier B ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ผมว่าเจ้าตัวเนี้ยผมว่ามันยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะทุกคน ผมจะให้อยู่ที่ tier B ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปแล้วครับ ตัวที่ 30 นะครับ Glasses Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 43 นะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะมีส่วนสูงอยู่ที่ 9.8 เมตรเลยนะครับ ก็เท่ากับ Giant Skibidi Toilet ธรรมดาเลยนะทุกคน แต่นี่มีแว่นตาป้องกันรังสีของ TV Man นะทุกคนสำหรับเจ้านี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier A ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมามากมายนะครับ ก็คล้ายๆกับ Giant Skibidi Toilet นะครับ แต่แค่มีแว่นตาป้องกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเราไปดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 31 นะครับ Giant Clock Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 44 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 44 นะครับ ด้วยฝีมือของ Titan TV Man นะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 30 เมตรแล้วนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ มันก้ำกึ่งมากๆเลยนะครับ ระหว่าง S กับ A นะทุกคน ผมจะให้เจ้าตัวนี้อยู่ที่ tier อะไรดีวะ อ๋อ ยากมากเลยว่ะตัวนี้ โอเคมาทุกคน ผมตัดสินใจได้แล้ว ผมจะให้อยู่ที่ tier S แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับเจ้า Giant ตัวนี้นะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยถ้ามันไม่ไปเจอ Titan TV Man นะทุกคนผมว่าเป็นตัวที่ตึงพอสมควรเลยนะครับ แต่นี่มันไปซวยไปเจอ Titan TV Man นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 32 นะครับ Giant Rocket Launcher Toilet โผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 44 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 44 นะครับ ด้วยฝีมือ Titan Mega TV Man นะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ 21 เมตรนะ มันก็เป็นตัวที่สวยอีกตัวหนึ่งนะทุกคน เพราะว่ามันไปเจอ Titan Mega TV Man เลยนะครับเพิ่งแปลงร่างสดๆร้อนๆเลยคือตัวนี้โดนรังสีจาก Mega TV Man เนี่ยคือแค่รอบเดียวคือเดี้ยงเลยนะทุกคน ตัวนี้ผมจะให้อยู่ที่ tier A ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ <laughs> สำหรับเจ้า Giant Rocket Launcher ตัวนี้นะ ผมจะให้อยู่ที่ tier S แล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยผมมองว่าถ้ามันไม่ไปเจอ Mega TV Man เนี่ยผมว่ามันสู้ได้กับเกือบทุกตัวเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เจ้าตัวนี้ก็เหมือนจะซวยนะทุกคน <laughs> ไปเจอ Mega TV Man นะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 33 นะครับ Flying Giant Rocket Launcher Toilet โผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 44 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 44 เช่นเดียวกันนะครับ ด้วยฝีมือ Titan Mega TV Man นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็มีส่วนสูงอยู่ที่ 9.9 เมตรนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ผมมองว่าตัวนี้ก็มีขนาดตัวที่ใหญ่นะครับ แต่ผมจะให้อยู่ที่ tier A ไปแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยผมมองว่าตัวเนี้ยมันก็เก่งนะทุกคนแต่มันไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะทุกคนโอเค เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมีจรวดแค่อันเดียวนะทุกคนแล้วก็โดนรังสีจาก Titan Mega TV Man เนี่ย รอบเดียวก็ตายเหมือนกันนะ แต่ผมมองว่าตัวนี้มันอ่อนกว่าเจ้าตัวที่แล้วนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่34นะครับ Blind Vacuum Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 46 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 46 นะครับ ด้วยฝีมือ Titan Mega TV Man นะ มีส่วนสูงอยู่ที่ 29 เมตรนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ มันก็ก้ำกึ่งอีกแล้วอ่ะ ระหว่าง S กับ A นะทุกคน สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมจะให้อยู่ที่ tier S ละกันนะครับสำหรับเจ้า Blind Vacuum Toilet ตัวนี้นะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมันสามารถดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าปากมันได้นะทุกคน แล้วก็มีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีความเร็วอยู่นะทุกคน ความเร็วของมันเนี่ยก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรเลยนะครับ สามารถชนใส่พวก Giant Cameraman หรือว่า Speakerman ได้นะ ผมคิดว่าน่าจะได้นะทุกคน แต่มันถูกจัดการง่ายไปหน่อยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 35 นะครับ Flying Dude Buzzsaw Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 47 นะครับ แล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 47 นะครับ ด้วยฝีมือ Titan Mega TV Man นะครับทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็มีส่วนสูงอยู่ที่ 20 เมตรนะ เจ้าตัวนี้นะทุกคนมันได้สร้างบาดแผลให้ Mega TV Man นะครับด้วยการตัดลำโพงที่ติดไหล่ทั้งสองข้างออกนะทุกคน แล้วก็ถูก Mega TV Man เนี่ยจับใช้ดาบที่ติดข้างหลังเนี่ยแทงใส่ตัวนะครับ แล้วก็โดนต่อยทีเดียวตายนะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมว่าผมจะให้ โอ้ยตัวนี้ก็ก้ำกึ่งอีกแล้วว่ะทุกคน <laughs> ผมจะให้อยู่ที่ tier A แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้สำหรับเจ้าตัวนี้นะผมที่ผมให้อยู่ tier A เนี่ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้เก่งเกินอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวมันก็แค่มีใบเลื่อยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวดูตัวละครต่อไปเลยครับตัวที่ 36 นะครับ Long Spider Sword Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 47 นะครับแล้วก็ยังไม่ได้เห็นความสามารถของมันเลยนะทุกคนก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะมีส่วนสูงอยู่ที่ 45 เมตรเลยนะทุกคนก็สูงกว่า G-Man Skibidi Toilet อีกนะ ผมมองว่าเจ้าตัวเนี่ย ผมจะให้เจ้าตัวนี้นะอยู่ที่ tier S ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าขนาดตัวของมันเนี่ยมันสูงเกินไปนะทุกคนถึง 45 เมตรเลยนะ สูงกว่า G-Man อีกนะ แล้วก็ยังมีแขนกลอีกนะถึง 4 ข้าง แล้วก็มีขาอีก 2 ข้างที่เอาไว้เดินนะทุกคน ก็ถือว่าตัวนี้ก็ยังไม่ได้เห็นความสามารถเลยนะครับ แต่ผมจะให้อยู่ที่ tier S นะครับทุกคน เพราะว่ามีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆเลยนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 37 นะครับ Giant Flying Parasite Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 47 นะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ 3 เมตรเลยนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะเป็นร่างอัปเกรดของปรสิตธรรมดานะทุกคน ผมก็จะให้อยู่ที่ tier S ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ถ้าเจ้าตัวนี้ควบคุม Mega TV Man ได้นะ ผมว่ามันเลยอะทุกคน แบบไปสู้กับ Mega Cameraman อะไรประมาณนี้โอ้โหผมว่าน่าจะมันนะ แต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่า Mega TV Man หนีไปก่อนนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 38 นะครับ Helicopter Machine Gun Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 48 นะทุกคน มีส่วนสูงอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 48 เช่นเดียวกันนะครับ โดยฝีมือของ Cameraman นะทุกคน ก็เจ้า Cameraman เนี่ยก็ได้พีชีพนะครับ โดยการอยู่มุมตึกนะครับ แล้วก็รอจังหวะให้ Helicopter Machine Gun เนี่ยบินลงมาในระดับเดียวกันกับเขานะ แล้วก็ Cameraman คนนั้นนะครับได้กระโดดใส่ Helicopter Machine Gun นะครับทำให้เสียศูนย์นะทุกคนพุ่งชนใส่พื้นนะทำให้น่าจะตายคู่นะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้ผมจะให้อยู่ที่ tier B ไปแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้ก็มีจุดเด่นแค่ปืนนะครับแล้วก็บินได้นะก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวดูตัวละครต่อไปเลยครับตัวที่ 39 นะครับ Flying Chainsaw Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 48 นะครับแล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 49 นะครับด้วยฝีมือของ TV Woman นะครับโดนควบคุมนะครับพุ่งชนใส่เพื่อนตัวเองตายทั้งกองทัพเลยนะทุกคน ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะมีส่วนสูงอยู่ที่ 4.7 เมตรนะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ ผมจะให้อยู่ที่ tier อุ้ยตัวนี้ก็ก้ำกึ่งอีกแล้ววะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมกลับไปดูหลายรอบมากเลย ผมว่าเจ้าตัวเนี้ยมันน่าจะอยู่ที่ tier S ได้เลยนะทุกคน เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยที่ผมไปย้อนดูใน EP ที่ 48 เนี่ยหลายรอบมากๆเลยนะครับ คือมันแบบตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยแม้กระทั่งตัวของ Cameraman แล้วก็ตัว Giant Man ที่วิ่งมาก่อนหน้านี้ที่โดนปรสิตควบคุมนะ ผมว่าตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ tier S แล้วกันนะครับ โอเคไปเราดูตัวละครต่อไปเลยครับ ตัวที่ 40 นะครับ Glasses Mega G-Man Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 49 นะครับ มีส่วนสูงอยู่ที่ 37 เมตรนะ ก็แบบเจ้าตัวนี้นะ ก็เหมือนกับ Mega G-Man Skibidi Toilet ธรรมดาเลยนะ แต่แค่ไปเพิ่มแว่นมานะครับ เพราะว่าใน EP ที่ 47 นะครับ เกือบโดน Mega TV Man ฆ่าทุกคน โอ้โหเขาก็เลยไปเอาแว่นมาใส่นะ แล้วก็สังเกตที่แว่นตาของเขาดีๆนะ มันจะเป็นสีเหลืองนะทุกคน เพราะว่าแว่นตาก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นสีดำใช่ไหมทุกคน แล้วมันโดนรังสีของ Mega TV Man ไปเนี่ยทำให้กระจก ทำให้แว่นตาแตกแล้วนะทุกคนแล้วก็คนที่ใส่เนี่ยตายด้วยนะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้สำหรับแว่นตาตัวนี้ก็ยังไม่เห็นผลเตี้ยนะเพราะว่าต้องรอ Mega TV Man ฟื้นตัวก่อนนะทุกคนเพราะว่าโดนหนักพอสมควรนะครับโดนมีดแทงที่หน้าจอทุกคนก็อาจจะต้องรักษาตัวนานหน่อยนะทุกคนสำหรับเจ้า Mega TV Man นะสำหรับเจ้านี้ก็ไม่ต้องมีอะไรพูดถึงนะครับอยู่ที่ tier S พัดไปเลยนะครับโอเคไปดูตัวละครต่อไปเลยครับตัวที่ 41 นะครับ Buzzsaw Spider Toilet นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 49 นะครับแล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 49 นะครับด้วยฝีมือ TV Woman นะครับโดนย่างสดนะครับสำหรับตัวนี้ก็มีส่วนสูงแค่ 2.5 เมตรเองนะสำหรับเจ้าตัวนี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier B ไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยผมมองว่ามันยังไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้นนะทุกคนเพราะว่าตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ยังไม่ได้โชว์ศักยภาพเลยนะทุกคนโดนฆ่าก่อนนะ <laughs> โดนฆ่าก่อนนะทุกคนโอเคไปไปตัวละครต่อไปเลยครับตัวที่ 42 นะครับ Spitfire Skibidi Toilet นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 50 นะครับแล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 50 นะครับด้วยฝีมือของ Titan Mega Cameraman นะทุกคนมีส่วนสูงเจ้าสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมีส่วนสูงอยู่ที่ 37 เมตรนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็ไม่ต้องมีเรื่องพูดถึงเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ให้อยู่ที่ tier S ไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถพ่นไฟได้นะครับแล้วก็มีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆเลยนะครับถ้ามันไม่ไปเจอตัวตึงอย่าง Titan Mega Cameraman เนี่ยผมว่าตัวนี้ไปต่อได้ยาวๆเลยนะแต่มันโดนขัดก่อนนะครับตัวที่ 43 นะครับ Sword Giant Skibidi Toilet นะครับผมมาครั้งแรกใน EP ที่ 50 นะครับแล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 50 เช่นเดียวกันนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมีส่วนสูงที่ 29 เมตรเลยนะทุกคนสำหรับตัวนี้ก็มีส่วนสูงที่สูงมากๆเลยนะครับแล้วก็มีอาวุธคือมีดทั้ง 2 อันที่ใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ก็ถูกจัดการด้วยฝีมือของ Titan Mega Cameraman นะทุกคนสำหรับตัวนี้ผมก็จะให้อยู่ที่ tier S แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันมีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ยังมีอาวุธที่ร้ายแรงอย่างมีดดาบอีกนะทุกคนแล้วก็เป็นมีดดาบที่ใหญ่มากๆเลยนะโอเคแต่ก็เหมือนตัวที่แล้วเลยครับกูจะเกิดแต่โดนคุมกำเนิดไปก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเป็นตัวละครต่อไปแล้วครับตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 44 นะครับ Cannon Spider Skibidi Toilet นะครับโผล่มาครั้งแรกใน EP ที่ 50 นะครับแล้วก็ถูกจัดการลงใน EP ที่ 50 นะครับด้วยฝีมือของ Titan Mega Cameraman นะครับก็มีส่วนสูงที่ 39 เมตรนะสำหรับตัวนี้นะผมก็จะให้อยู่ที่ tier S ไปแล้วกันนะครับก็เหมือนอีก2ตัวที่แล้วนะครับจะไปเกิดแต่โดนคุมกำเนิดไว้ก่อนนะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ โอเคนี่ก็จะเป็น tier list ของผมเองนะครับก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับหรือว่าผมตกหล่นตัวไหนไปก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคนก็อันนี้ก็เป็นความคิดของผมเองล้วนๆเลยนะก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่าซีรีส์เนี่ยผมก็สำหรับซีรีส์นี้นะผมก็ดูแบบดูสนุกอะทุกคนสำหรับซีรีส์นี้นะแต่ผมก็อยากมาทำ tier list นะทุกคนเพราะว่าผมก็ดูบนหลายรอบพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เกิดความคิดว่าอยากทำ tier list ว่ะก็เลยมาทำเลยนะทุกคน โอเคก็ใน tier list ในครั้งหน้าก็จะเป็นของพวก Cameraman Speakerman อะไรประมาณนี้นะครับก็ลองติดตามกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับ episode นี้นะครับหรือว่า ก็สำหรับ tier list ในครั้งนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็ชอบก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะโอ้โห tier list นี้แม่งยากมากเลยทุกคนผมต้องพูดรัวมากเลยทุกคนเพราะว่าผมไม่อยากให้เวลามัน เลยแบบเกิน 20 นาทีอะทุกคนเพราะว่ามันจะนานเกินไปนะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ก็ถ้าใครฟังไม่ทันก็สามารถกอย้อนกลับไปดูได้นะทุกคนต้องขออภัยด้วยถ้าผมพูดเร็วไปหน่อยนะเพราะว่าผมเป็นคนที่พูดเร็วอยู่แล้วอะทุกคน <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย